สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมกล่องควบคุมรถยนต์ isusu D-Max ดูวิธีการตรวจเช็คหาจุดเสีย ก็ใช้แว่นขยายส่อง เป็นตะกั่วร้าว ก็จะเป็นจุดนี้ แล้วก็นี่ทั้งแถบ ทั้งแถบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราต้องเชื่อม เรามาดูวิธีการเชื่อมตะกั่ว ดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง mon elec